สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 05 เนาะค่ะ เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ 05 เนาะค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่ 05 จะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอา นี่งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ค่ะปู่
งวดที่ผ่านมาเนาะปู่ ครับผม ปู่ นี่นะครับผม งวดที่ผ่านมา นี่ครับพี่น้อง 71 71 ตรงๆ เนาะปู่เนาะ
เข้าสู่สี่ทิศเนาะค่ะ
ครับ ตัวที่ปู่สรุปให้กับ 71 นะครับ เอา ครับ โค้งสุดท้ายจะสรุปเลยบ่ปู่
สรุปเลยก็ได้
ครับ เพราะว่างวดที่ปู่ให้ต่องวดตัวแนมมีแล้วพี่น้อง นี่ครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวดนะพี่น้องเนาะ ครับ จะมาเบิ่งนำกันว่า ครับ โค้งสุดท้ายปู่จะคัดให้จะเน้นให้ชุดใดพี่น้อง นะครับ
โอ้ย เป็นของปู่มากนะเว้ย
ครับปู่
วันที่ 2 คือ
วันที่ 2
บาดนี้สรุปแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
2 กค
2 กค ชุดสรุปเด้อท่านผู้ชมเด้อครับผม
66
โอ้ย จักแม่นหยังดอก
เนาะปู่
จับไป
ครับ ถ้าสามตัวแนมนี่เบิ่งชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวดพี่น้อง นี่ชุดที่ปู่ให้ต่องวดนะครับ และชุดที่ปู่จะคัดเน้นให้พี่น้อง โค้งสุดท้าย ครับ เอาแบบเน้นๆ เอาแข็งๆ คือเก่า คืองวดที่แล้วนี่แม่ปู่นี่ ได้ 71 นี่ตรงๆ กับ 1
อันนี้บ่ต้องเขียนก็ได้ดอกเนาะ
แม่นปู่
เอาคือเก่าเฮานี่เนาะ
ครับผม
สรุปรวดเนาะ
ครับ ครับ สรุปแล้วก็ชุดไออันนี้นำปู่ ชุดเลขสี่ทิศนำครับผม สรุปโค้งสุดท้าย ชุดสรุปโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม ครับ
สี่ทิศด้วย
สี่ทิศนำปู่
สรุปโค้งสุดท้ายรวดฟันธงคือว่าเขาหวานบ่ แม่น ยังก็ <laughs> เว่าไปซื้อเด้อ
ฟันธงเลยติปู่
ได้ยินแต่เขาว่า
ครับ งวดที่แล้วชุดสามตัวก็เกือบมาดิพี่น้อง ปู่ให้ 019 นะครับเนาะ มา 906
เอาสี่ทิศด้วยบ่
ครับ สี่ทิศนำปู่ ได้ 17 อีกว่าปู 60 17 28 93 นี่ครับ สี่ทิศกับแม่นเด้อพี่น้องเด้อครับ สี่คู่เท่านั้น ถ้าเลขสี่ทิศ
เข้าอยู่ เข้าดีอยู่
คือได้ตัวเก่าทั้งบนทั้งล่างปู สี่ทิศ 60 กับ 17 เนี่ย
มันก็มาอันสั่นเนาะ
ครับ
ไปตามสูตรของมันแล้ว ไปทำทางมันสากล คือหมอลำก็จะว่าเนี่ยเนาะ
ค่ะปู
ครับ
ทางมันมาสั่นเนาะก็ไปตามทางมันสากลก็
ครับ
เฮาสิฝืนบ่ได้เด้
01
คือเก่าหั่นละ
ครับผม
เนี่ย เหนียว จับใส่
สี่ตัวนี้มาสองตัวได้บ่ปู
มาฮอดสามลางเทื่อ
มาฮอดสามครับ
ห้าลางเทื่อ
เพราะว่างวดที่ผ่านมา มา 0 กับ 1 นี่ปู
เออ
ครับ เลขสูตรนี่มา 0 กับ 1 พี่น้อง
วิ่งก็ได้
ครับ งวดนี้ก็มี 0 กับ 1 อีก
นี่อีก
จะบ่ 40 41 วะปู
เอากี่ตัวเน้นๆ โลดบ่
จับสองตัวสามตัวปู ชุดสรุปเนี่ย
93
93
94
94 ครับ
ตัวนี้หามันกลับ หามันกลับหัวก็เอาเป็น
ครับ
63
63
เออ กัน
ครับผม
นี่เด้กาตัวนี้กลับหัวนี่
ครับปู
เอาตัวนี้แล้วก็ซุมนี้ก็เบิ่งเอา หามาซุมนี้ก็เอาซุมนี้
ครับปู
ซุมมื้อนี้เฮากัน
ชุดที่ปูให้ไว้นี่ครับ มี 70
ซุมมัก 18 ซุมเอาขึ้นมักส่วนตัวสิดอกอันนี้
ครับ แต่ 70 เนี่ยปูในชุดนี้บ่นำบ่ครับ
ก็มี นั่นนี่เฮาลงไว้สามตัวก็ได้
ครับ
ลง 670 นี่
เอาชุดสามตัวปู
สามตัวนี่ลงไปนี่ก็ได้
ชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อชุดต่องวด
ต่องวด เอฟซีตาลายซะเนาะ ปิวหน้าปิวหลัง
ตัวไม่
อย่าเพิ่งตาลายเด้อ
อันนี้ชุดต่องวด
670
670
มานี่ก็
ครับ
7
ตัวได้ครับปู
นี่ยังเนี่ยแหละอยู่นี่ถึงกันนะ 232
232 ติปู
ตัดเอา
อ๋อ ตัดเอา
ก็ 382
เอามาปู
ตัวนี้ก็เบิ่งเอาในนี่ก็ได้
ครับ
คือเก่าหั่นล่ะ 2882
แต่ว่าชุดแรกปูให้มี 120 กับ 894
เออ ที่ปู อันมักอันนั้น ปูมักอันนั้นซื่อ
ๆ ครับผม
บาดนี้มาแล้วก็เลยตัดออกไป ผู้มักเอาได้
ครับ
17 18 ซื้อได้คือเก่านี่
ครับ
17 18 มัก 1 04 40 บ่วะ
04 บ่ปูครับ ชุดนี้บ่ปู ครับ
เอาไว้อีกหน่อยนี่เนาะ นี่เนาะ ระวังนี่เนาะ
ครับ ตรงนี้ก็ได้ปู ครับ ใส่เท่านี้เลยครับ
ระวัง ตัวปูมักนี่
ตัวแดงๆ แค่ในตัวแดงๆ เลยบ่ปู่ 0440
ปู่มักอยู่ซุม ปู่มักซุมนี้กับซุมนี้
ครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายแล้วมันบ่ปู่
สุดท้ายเอาคาถาไปก่อน
คาถาครับผม
เอารวยรวยรวย
นี่
รวยไม่เลิก
มักแต่คาถานี่แหละ
รวยไม่เลิก รวยแน่นอน
รวยไม่เลิกคุณบ่ปู่ ครับผม
สักวันต้องเป็นของเรา
แม่นปู่
อ่ะ
เอา
เสกเข้าไปแล้ว
เสกเข้าแล้วมาปู่
สาธุค่ะปู่ รวยรวยรวยเนาะค่ะ
เอาให้
กับบ๊อบเอาปู่
เอาไปใส่รอด
นี่ครับผม
ปู่มีอีกบอกหนึ่งอยู่ <laughs> บ่เคย
เอาพี่น้องเนาะครับ เทียบให้เบิ่ง
เทียบ
นี่ เอา ชุดต่องวดนะพี่น้องเด้อครับ กับชุดโค้งสุดท้าย
แต่ว่าบ่ลงอันนี้
ชุดต่องวดนี่ ปู่สามตัวแนม สามตัวเลขท้ายนี่ปู่บ่ได้เขียนให้นะครับเนาะ ครับ ชุดแรก <laughs> ชุดโค้งสุดท้าย ชุดสี่ทิศยังเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อครับ สรุปปู่เน้นให้ 93 94 63 ตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ชุดแรกปู่จะมี 20 70 18 56 94 เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คือชุดสรุป สามตัว 670 กับ 232 382 ครับ ชุดแรกปู่มีให้ 120 กับ 894 นะครับผม นี่ครับ เอาท่านผู้ชม
พิจารณาดู
เน้นตัวใดปู่ ตัวที่ปู่มักนี่ครับ ชุดนี่
นี่เด้ ซุมหนึ่งกับนี่แหละเท่านั้นแหละ
ครับ เอาพี่น้องครับ ตัวระวังนะครับเนาะ ลืมบอกเอฟซี เห็นบ่พี่น้อง 0440 ตัวระวังเนาะครับ นี่ครับ วิ่งปูวิ่งได้เลย 0 กับ 1 นี่ <laughs> บ่ปู่
เออ ก็วิ่งก็ได้ มันก็เข้าอยู่
ครับ
เกี่ยวอยู่
คือตัดออกมาเหลือ 93 กับ 94 ปู่ ตัดออกมาจากในชุดนี่บ่
เออ ก็ใส่ชุดหมู่นี่แหละนี่แค่นี้เด้
ครับ
94
ในตัวในชุดเลข
นี่เด้ เออ
เลขแนมนี่
93 กับตัวนี้
ครับ
23
ครับ
นี่มันก็มาจากตัวนี้
23 32
28 82 ก็มาจากตัวนี้
โอ้ย เลขพี่น้อง
นี่เห็นไหม
เลขพี่น้องมายาก
มันใกล้เคียงกันก็อย่าว่ามันอัน
เลขพี่น้องบ่เคยมาคือจัง 56 นี่ครับผม แต่ว่าชุดนี้งามอยู่ปู่ ชุด 20 70 ชุดที่ปู่ให้ที่แรกนะครับเนาะ 60 ก็อยู่ในสูตรสี่ทิศ
ในนี่หมด
เนาะครับผม
คือหวยลงเลย
ในสี่ทิศมี 60 17 93 28 ด้วยครับ ถ้า 60 ถ้าว่ามันออกแล้วกับ 17 ก็ตัดไปพี่น้อง เหลือ 93 กับ 28 ระวัง 0440 พี่น้อง นี่ครับ โอ้ สรุปให้โค้งสุดท้ายนี่ 93 94
งามบ่
ครับ นะครับผม อันนี้ชุดที่ปู่ให้ต่องวดนะพี่น้องเด้อ ครับ
ชุดเต็ม ชุดเต็ม
นี่คือชุดเต็ม ชุดต่องวด ถ้าชุดนี้ปู่วงให้ 20 44 18
ปู่มันขึ้นมาก
ให้เอฟซีได้เบิ่งไว้นำครับ เผื่อลางคนเบิ่งแต่โค้งสุดท้าย เอาปู่ คันเลขออกคือมีชุดนี้นะพี่น้องเนาะครับ ปู่จะให้ชุดต่องวด กับชุดสรุปโค้งสุดท้าย
ตัดออกมาจากชุดนี่ละ
พี่น้องนะครับ เอา ครับผม
เอฟซีมัก
ชุดสามตัวงามอยู่ปู่นี่ 670 นี่ครับผม
งามปู่
แต่ชุดนี้แล้วแต่ผู้มักเลยครับ
นั่นแล้วแต่อันนั้นเนาะ ไป
232
งานบอกบ่คือบ้านคือเมืองเขา
<laughs> หรือมันจะเป็น 233 บ่ปู่
จักแล้ว บอก
ผมมัก บ่ได้ ผมมักชุดนี้ปู่ 382 ตัดเอาพี่น้อง 38 นี่
ตัดเอา 83 28 83 ใส่เอา
ครับ ท่านผู้ชม
มันไล่เลี่ยกันหมดละเลข
ครับปู่
มานำกัน สิตัดถิ่มก็เสียดาย
บ่ได้จุดธูปบ่ปู่ ฝันดีบ่งวดเนี่ย
บ่ได้จุด มันเบิดตั้งงวดว่างั้นล่ะ 15 นั่นล่ะ วันที่ 15
ครับ
160 ไปซื้อบ่ทัน
ครับ แต่บ่ฝัน บ่ฝันเนี่ยบ่ปู่งวดเนี่ย
บ่ได้ฝัน
ครับ
มันยาก มันเมื่อย มันแดด มัน
ทะเบียนรถปู่ ทะเบียนไหนกับปู่ที่ปู่ไปเปลี่ยนใหม่
โอ้ ลืมแล้วเด้อ บ่ได้มา 2 มื้อนี่มันเข้ามาหาหมอแล้วนะ
อ่ะ คันเก่าไหมปู่ ทะเบียนคันเก่านะ
72
72 ที่ปู่
20
7220 นี่แหล้วผมยังว่านี่
เขาอยู่นี่
ว่าปู่ไปเปลี่ยนรถใหม่พี่น้อง รถมัน
120 นี่กันนั่นนี่เนาะ
ยังว่าอยู่ปู่ ปู่ให้ 12
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ